มาดูความรักความผูกพันของป้ากับเบเบ้นะคะ หลังจากที่ป้ากลับมาจากโรงพยาบาล ไม่เจอกันสองสามวันค่ะ เบเบ้ใจแทบขาด ป้าก็ด้วย เบเบ้จะวิ่งวนไปมาอยู่พักใหญ่เลยค่ะ ด้วยความดีใจ เอาละค่ะ มาเจอกันกินอาหาร
แต่ว่าป้าเขา
กินข้าวค่ะ
เขาแหววไปแล้ว นี่ไงข้าวเหนียว
อร่อยมากฝีมือแอดมินเอง
อะไร
อันนี้ข้าวต้มของป้านะคะ ป้ากลับจากโรงพยาบาลเมื่อวาน
นี่ก็นี่ของป้านี่ไงไปฉายได้
แล้วก็ ปลาช่อนแดดเดียว
ถูกนะ
อืม
ตั้งหลายตัวไม่ถึงสองร้อย
แล้วก็
ตั้งหลายตัว
แกง
ไม่ถูก
มะเขือพวง
น่างงมากเลย
ฝีมือแอดมิน สะเดาค่ะ ลวกเหรอ อ๋อสด
ลวกก็มีสดก็มี
แล้วก็ หมกปลาซิว หมกปลาซิว ส่วนที่เห็นเป็นพริกแดงๆถ้วยเล็กๆนั่นคือปลาแดก
ไม่สวมผิวหนัง
ปลาลาตอนของข่อย
หอมดีแล้วเลยเหลือเบือนนึงก็เลย
ป้าบอกอยากกินแกงไตปลา
นี่ค่ะ ป้าอยากกินแกงไตปลา รออีก รออีกสองเดือน สู้ค่ะ ป้าบอกว่าสู้
เดือนเดียว
รออีกเดือนเดียวเหรอ เขาไม่ให้ เขาไม่ให้โดนน้ำหนึ่งเดือนนะคะ ลูกกระตา และใบหน้าเขาให้เช็ดเอา
ฟันสองซี่ตาหนึ่งข้าง
ฟันสองซี่ แล้วก็ ดวงตา ต้อกระจกค่ะ การผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดี ป้าบอกสู้ๆ
ปลอดภัย
สู้ๆ เดี๋ยวเจอกัน
<laughs> อยากจะกินโน่นอยากจะกินนี่แล้วนะคะ
กินเม็ดมะขามให้ดู
<laughs> ส่วนฝรั่งของเราก็ กินข้าวแสนยาก แกงให้กินก็เบะปากไม่อยากกิน มีหมกปลาซิวค่ะ อ่าแล้วต้มจืดล่ะ
มีของกินแล้วเอาไว้อย่างนี้แหละไว้ให้มันกินตอนวันตอนเย็น อืมของกินเล่น
อืม
แม่แม่แม่
ต้มจืดบอกเป็นของกินเล่นนะคะ
กินอาหารว่างตอนวัน
ส่วนนั่นคือหอยดอง หอยดองและปลาร้าฉีก ของแอดมินค่ะ
กลับไป
สะเดาค่ะ
กลับไปนี่ข่อยจะได้ซับปลาร้าให้มันแซ่บหน่อย
<laughs> ซับละ
ผมไม่พกมันหามอะไรร้อยอ้วน
สะเดาสด สะเดาลวกค่ะ ฝรั่งเขาชอบกิน
ว่ามาแต่ละอย่างเราของ
แซ่บ
เออ
ของแสลงทั้งนั้น
แล้วข่อยลังหย่องสอผัวมันกินคนเดียวจัก
แกงหมูมะเขือพวงนะคะ กินกับสะเดา
ทั้งนั้นได้อ้วนเลยบัวจะตี
แต่ว่าเขาก็
อึดเอา โอ้ยข่อยสิอึดได้บ่ตั้งเดือนนึง เจออาบน้ำแล้วเทเทอยู่ไหล
เออจะ
จะกินแล้วเทอยู่ไหล
ปลาช่อนแดดเดียวตาแสบเด้กินโลดเออกินอันบางๆนั่น ปลาช่อนแดดเดียวค่ะ ให้ป้ากินกับข้าวต้ม
โห
ข้าวต้มนี่ก็ ตาแสบบ่พี่น้อง อะไรก็ไม่อร่อยเท่าสะเดาใช่ไหม ป้าเล็บม่วงนี่ชอบกินสะเดามากเลย
เอ๊ะเด็กขี่เลยตัว
อืม บ่ตื่นเต้นนะ
อะไรเหรอ
เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมามีแต่หมอก
อืม
หมอกหรือควัน จนมองไม่เห็น
มาจากบ้านลิงแล้ว
พี่ที่เขาเดินออกกำลังกายอ่ะเขาเดินไปถึงสวนแล้วรีบกลับเขาบอกว่าแสบคอ
เออ มาจากบ้านลิงแล้วเหรอนะ
เขาก็ใส่แมสไง
บ้านลิงนะเอ๋ โอ้ย กินแต่ว่าอะไรเจ็บแขว
ผ่าแทบทุกลูกเลยนะ
กินไม่รอดแหละ
ส่วนใหญ่เลยนะ
ผ่าไปตั้งเอง
ถ้าถ้าแกงอย่างนี้ไม่เบื่ออร่อย
อร่อย
ฉันทำแค่
เจ็บแขว
ไม่ได้ผัดน้ำมันนะไง รวนๆเอา แกงเหมือนแกงเนื้อแหละแต่ว่าไม่มีใบยี่หร่า
มีไขมันเจ็บๆด้วยไขมันนะ
มีไขมันก็มี
ไขมัน
สลายนั่นเนาะซัดเป็นละเอียดจะไก่นะผัดอันกะเพราก็
เออ
นั่นด้วยนะ เอ็ดเป็นดี กินไม่ได้สักกำของเขา เอามาดมดมกินเอามาดมดมกับที่ปรุงแล้ว
แม่มาเห่าคนที่เฮ อยากกินเลย
อย่างเท่าที่ รังเกียจไง
ร้อนมัน
อืม
แต่ก็เลยได้กินไปแล้วอะ
อืม
ตื่นมา ตื่นมาเที่ยงคืน นอนเมื่อไหร่หัวน้อย ตื่นมาเที่ยงคืนหาจีไปฟันนั่นฟันนี่ กบแก้บกแก๊บขวาเนี่ย บุกเขาลูกเป่ายางวนไปเอา ก๋วยทอดที่ซื้อแป้งเว้น นั่งจอก
บอกว่า บางคนก็ต่างนั่งกิน
เป็นซื้อลูกหอบเหนื่อยไปเขาก็รู้
น่ากินจังเลยอ่ะสะเดาถ้ากินอย่างนั้นก็เหมือนเหมือนอร่อยเลยอ่ะ
อืมอร่อย
เอาข้าว
ฝรั่งเติมข้าวนะคะ
อืม สังเขาไว้ก็ ภาษานี้ลืมเลย
แล้วมึงไม่เอาพริกป่นมาโรยใส่หนิ
ไม่เอาโรยใส่ปลาร้า แล้วจะฉีกปลาร้ากินกับ
เป็นตาแดงแป๊ดอยู่นะก็นอนมึงไงเป็นต่อเนื้อ
มันพักผ่อนไม่พอตามันก็เลยแดง ไม่เป็นไรแล้วคนยังสาวยังแซ่อยู่
ง่วงนอนนอนได้ก็พยายามนอนเลย
จะผ่าตัดจะขูดจนตามาแล้วยางขาเดียวกันนี้ ยางไม่ยกขา
อืมใช่
ยานสะดุดไง
อย่าลง มันบอกไปใส่แว่นดำไว้
แล้วมันแล้วใส่ยังน่ะ
ยางยางยกขา
ใส่แล้วพี่ชายเธอบอกที่ใส่
โห ไอ้เถานั่นผอมแต่แต่คองแต่แต่กันยังเป็นเจนนะ
เออ
เถาผีผีนะ แล้วเห็นทางเลยเอามา
แกปะกอยวันเฮาบ่ได้ยินก็แกเลิดนั่งจะก่ออยู่ตั้งเฮิงหนึ่ง นอนหลับตื่นขึ้นมาเลยไฟสองตา
อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะของกินนะ
กินเลย ซุปตาเขาก็กินอันเดียวเท่านั้นแหละไอ้ไอ้ตอนหนาๆนั่นแหละ
เขาตอนหนาหนานุ่มๆไว้ค่ะแข็ง
ทึแต่ทึว่า
มือต่อเลยเนี่ย
สีโต
ตัวเนี่ยเอาตอนที่มี
ห่อห่อ
บ่สองหอย
กลางเลย
ยี่
สีโตบ่สองหอย
อืม แห้งดีด้วย
มันเขาโตนึงอ่ะ
อืม
อันนี้ลวกมั้งเนี่ย
อืม มันหึงแล้วไงเอาไว้มันหึงแล้วมันไม่กินสักทีมันเป๋าแห้งมัน
มันเหนียว
นวดไม่ใช่มันก็ลวงไม่เสียเนี่ย
ยังเห็นเห็นอยู่ในถุงนั่นหน่อยๆนะอันสดอ่ะ
ของเหงาฮะลวก
ลวกแล้วเหรอ
อืม มันเป็นแบบมันอย่างมันที่เนาเนาแล้วไปลวก
นี่คือหมกปลาซิวนะคะแอดมินอยากกิน นี่ หมกปลาซิวจะกินกับปลาร้าเนี่ยปลาร้าพริกป่น
นี่ไง นี่ไงเตรียมไว้แล้วเนี่ย
อ่าปลาร้าพริกป่น ได้บีบมะนาวนะ จะกินกับหมกปลาซิว นี่แกง แกงป่ามะเขือพวงใส่หมู
ลูกล่าอือแล้วเหรอลูก
เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ จะรีบไปฉีกปลาร้าก่อน
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้นะ
ค่ะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย แทนป้า แทนป้า
สวัสดีค่ะ